ไอระเหยอุ่นของคลองแสนแสบกระทบใบหน้าของมังกี้ดีลูฟี่ ดวงตาเบิกกว้างสะท้อนแสงตะวันยามเช้าที่สาดส่องผ่านร่มผ้าใบหลากสีสันของตลาดน้ำดำเนินสะดวก เสียงก้องกังวานของเรือที่แล่นตัดผ่านผืนน้ำเอื่อยๆ ผสมผสานกับกลิ่นหอมหวานของมะพร้าวเผา และกลิ่นฉุนของน้ำพริกกำลังดี ลูฟี่หัวเราะร่าขณะกระโดดจากเรือลำหนึ่งไปยังอีกเรือหนึ่งอย่างคล่องแคล่วเหมือนปลาโลมา สตรอหมวกเอ้ย นี่มันสวรรค์ของคนกินจุชัดๆ โซโล ซันจิ เตรียมท้องไว้ให้ดี แสงแดดสาดส่องให้เห็นธงโจรสลัดประจำกลุ่มโบกสะบัดอยู่บนเรือลำใหญ่ที่จอดเทียบท่าเก่าๆ ภาพของเด็กหนุ่มผมสีส้มสดใสที่ดูแตกต่างจากชาวบ้านรอบข้างอย่างเห็นได้ชัดกำลังยืนอยู่บนฝั่ง มือเท้าสะเอว ดวงตาคมกริบจับจ้องไปยังทิศทางที่ลูฟี่กำลังเคลื่อนไหว ฮึ เจ้าบ้าพลังเอ้ย ตามไปดูความวุ่นวายต่อก็แล้วกัน แต่ถ้ามีเนื้อย่างดีๆ แล้วก็ฉันไม่ปล่อยให้เจ้ากินคนเดียวแน่ บรรยากาศอันแสนสงบสุขของชุมชนริมน้ำไทยกำลังจะถูกฉีกกระชากด้วยการปรากฏตัวที่ไม่คาดฝัน และเงาดำมืดของแผนการที่ค่อยๆ เคลือบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ภายใต้ความรื่นเริงนั้น มีกระแสแห่งพลังงานที่แปลกประหลาดซ่อนอยู่ รอวันปะทุ นารูโตะอุซุมากิในชุดส้มฉูดฉาดเช่นเคยกำลังพยายามต่อรองขอซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือชามโตจากป้าแม่ค้าสูงวัยด้วยท่าทางเก้ๆกังๆ เออป้าครับ ชามนี้ขอแบบไม่ต้องใส่เลือดนะครับ แต่ใส่กระดูกหมูเยอะๆเลยนะครับ ผมมีเหรียญทองนะ ดูสิ เขาชูเหรียญทองแดงที่ดูเก่าคร่ำคร่าขึ้นมาอย่างภูมิใจ ป้าแม่ค้าหัวเราะคิกคัก โถเอ้ยให้หนุ่มเอ้ย เหรียญแค่นี้กินได้กี่คำกันล่ะ เอาเป็นว่าเอาพลังงานเยอะๆไปก่อนแล้วกัน นารูโตะดีใจจนแทบกระโดดโลดเต้น ความเรียบง่ายและน้ำใจของชาวบ้านทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด ต่างจากโลกนินจาที่เต็มไปด้วยความระแวง แต่แล้วความอบอุ่นนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยความเย็นยะเยือกเมื่อสัมผัสได้ถึงจักระที่ชั่วร้ายและคุ้นเคย กลิ่นกำมะถันจางๆที่ลอยมากับลม บ่งบอกถึงการมาเยือนของบางสิ่งที่อันตราย นี่มันพลังงานที่พวกเราเคยต่อสู้ด้วย นารูโตะตระหนักได้ทันทีว่า องค์การแสงอุษาได้แทรกซึมเข้ามาในดินแดนแห่งนี้แล้ว และเป้าหมายของพวกมันคงไม่ใช่แค่การขโมยอาหาร แต่เป็นการทำลายความสงบสุขนี้ ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้น เมื่อกลุ่มเงาดำที่สวมเสื้อคลุมสีดำประดับเมฆสีแดงปรากฏตัวขึ้นกลางตลาด เหล่าชาวเรือต่างแตกตื่นวิ่งหนี แต่เพนผู้นำกลุ่มได้ยกมือขึ้นอย่างเยือกเย็น หยุดการเคลื่อนไหวซะ การมีชีวิตรอดของพวกเจ้าขึ้นอยู่กับความร่วมมือ ในขณะเดียวกัน ลูฟี่ที่กำลังง่วนอยู่กับการลองชิมขนมไทยหลายชนิด ก็ถูกดึงความสนใจด้วยเสียงระเบิดเบาๆ ที่ไม่ได้มาจากพวกตนเอง ซันจิที่กำลังพยายามปกป้องชุดครัวเคลื่อนที่ของเขาตะโกนอย่างหัวเสีย ไอ้พวกไร้รสนิยม กล้าทำลายอาหารของฉันงั้นหรือ ทันใดนั้น นารูโตะก็พุ่งเข้าใส่กลุ่มคนเหล่านั้นด้วยกระสุนวงจักรสีฟ้าสดใส ข้าไม่ยอมให้พวกแกมาทำลายตลาดน้ำของข้าหรอกนะ การปะทะกันครั้งแรกทำให้กระแสพลังงานปั่นป่วนไปทั่วบริเวณ เรือจำนวนมากโคลงเคลงจนเกือบคว่ำ น้ำในคลองสาดกระเซ็นเป็นสายรุ้ง ลูฟี่เห็นนารูโตะต่อสู้กับคนชุดดำและเข้าใจผิดคิดว่านารูโตะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการร้ายนั้น แกนั่นแหละใส่เสื้อสีส้มแปลกๆ แกจะขโมยเรือของฉันหรือ ลูฟี่เหยียดแขนออกไปอย่างรวดเร็วกัมบาซูก้า การต่อสู้ระหว่างกลุ่มโจรสลัดและองค์การแสงอุษาเริ่มขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ซาสึเกะซึ่งปรากฏตัวตามมาในภายหลังด้วยความแค้นที่ตามหาพลังที่แข็งแกร่งกว่า ได้มองเห็นความสามารถของนารูโตะและลูฟี่ด้วยความประหลาดใจ นินจาหรือโจรสลัด พลังที่น่ารำคาญยิ่งนัก ขณะที่อิทาจิยืนสังเกตการอย่างเยือกเย็น พลังของเด็กคนนี้นารูโตะมีความบริสุทธิ์ แต่พลังของอีกคนนั้นดูไร้ขีดจำกัด น่าสนใจ ลูฟี่ใช้หมัดยางยืดเข้าปะทะกับโทบิที่พยายามโจมตีด้วยมิติเวลา ซันจิใช้ขาอันรวดเร็วเตะสกัดวิถีกระสุนวงกลมที่พุ่งเข้าใส่ชาวบ้านที่กำลังหลบภัยอยู่หลังวัดเก่าแก่ ริมข้างคลองมีการนำเอาความเชื่อเรื่องการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทยมาประยุกต์ใช้ เหล่าร้ายพยายามทำลายองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างความหวาดกลัว แต่อุซปและชอปเปอร์ใช้ความกล้าหาญเข้าปกป้องอย่างสุดกำลัง ชอปเปอร์แปลงร่างเป็นร่างควายอันทรงพลัง พุ่งเข้าชนกับกระสุนเพลิงของเซตสุ อย่ามาทำร้ายวัดของเรานะ ความผูกพันและความเคารพต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน เป็นแรงผลักดันให้กลุ่มหมวกฟางต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด นารูโตะถูกเพ่นตรึงไว้กับเสาหลักโบราณของศาลาริมน้ำ ร่างกายของเขาอ่อนแรงจากการใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง เพนชี้ไปที่ลูฟี่ซึ่งกำลังยื้อการต่อสู้กับซาสึเกะที่ใช้เนตรวงแหเข้าโจมตี พลังของเจ้าอ่อนแอเกินไปที่จะปกป้องสิ่งใดได้ ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินจิตใจของนารูโตะ เขาเห็นภาพของหมู่บ้านโคโนฮะที่ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความล้มเหลวครั้งนี้ช่างหนักหน่วงยิ่งกว่าครั้งไหน ไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ เสียงภายในของจิ้งจอกเก้าหางดังขึ้นในใจเขา เจ้าเด็กโง่ หากเจ้าอยากปกป้องมิตรภาพและความสงบสุขที่เจ้าเพิ่งได้สัมผัส จงใช้พลังที่แท้จริงของเจ้า นารูโตะหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ รับเอาไอเย็นจากผืนน้ำและพลังใจจากชาวบ้านที่กำลังสวดภาวนาอยู่เบื้องหลัง ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้ ได้กระตุ้นพลังที่ซ่อนเร้นภายใน เขาตัดสินใจที่จะไม่ใช้พลังทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่ใช้พลังแห่งความผูกพัน นารูโตะกระชากโซ่ตรวนออกด้วยแรงมหาศาล ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองอาราม ร่างกายเปล่งออร่าสีแดงเข้ม แต่มันไม่ใช่ความโกรธเกรี้ยว แต่มันคือความมุ่งมั่นอันบริสุทธิ์ โหมดเซียนผนวกจักระจิ้งจอกเก้าหาง เขาตะโกนก้อง ท่ามกลางความตกตะลึงของศัตรู ลูฟี่เองก็รู้สึกถึงพลังงานมหาศาลที่แผ่ออกมา ว้าว นี่สินะ พลังที่แท้จริงของเพื่อนฉัน ลูฟี่ฉีกยิ้มกว้าง ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องไม่น้อยหน้า เขาพุ่งเข้าสู่ร่างเกียร์สี่อันหน่อยที่ผนวกความแข็งแรงทางกายภาพเข้ากับความเร็วดุจสายลมไทย เกียร์สี่ราชสีห์วายุแห่งสยาม การปะทะกันครั้งสุดท้ายไม่ใช่การต่อสู้ด้วยพลัง แต่การผสมผสานทางวัฒนธรรม พลังจักระและพลังอย่างยืดระเบิดออกเป็นคลื่นกระแทกที่ส่งพลังจนทำลายมิติของเพน และสร้างความเสียหายต่อแผนการของซาสึเกะที่กำลังพยายามดูดซับพลังงานของทั้งสองฝ่าย การต่อสู้ประสานจากนารุโตะและลูฟี่ทำให้องค์การแสงอุษาแตกสลายอย่างรวดเร็ว พวกเขาถูกผลักดันกลับไปยังมิติของตนเองอย่างพ่ายแพ้ เพนที่เหลือเพียงร่างเดียว มองดูตลาดน้ำที่แม้จะเสียหายแต่ยังคงไว้ซึ่งความสงบสุขและความมีชีวิตชีวา ความผูกพันคือพลังที่แข็งแกร่งกว่าอำนาจใดๆ เขากระซิบก่อนจะหายลับไป เมื่อฝุ่นควันจางหายไป ตลาดน้ำกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ชาวบ้านออกมาจากที่ซ่อน พวกเขาไม่ได้หวาดกลัว แต่กลับส่งเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี ลูฟี่และนารูโตะยืนอยู่ข้างจันมองดูเรือขายของที่เริ่มกลับมาเปิดอีกครั้ง ซันจิประคองจานก๋วยเตี๋ยวเรือที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ นี่สำหรับพวกนายสองจาน ถือว่าเป็นการฉลองที่กอบกู้โลกได้อีกครั้งในตลาดน้ำไทย ลูฟี่และนารูโตะหัวเราะร่าพร้อมกัน ขณะซดน้ำซุปอย่างเอร็ดอร่อย อร่อยสุดยอดไปเลย นารูโตะหันไปทางลูฟี่ การผจญภัยที่นี่สนุกมากเลยนะลูฟี่ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ลูฟี่ชูกำปั้น แน่นอนสิ เราคือเพื่อนกันแล้ว ครั้งหน้าไปผจญภัยที่ไหนดีล่ะ เกาะที่เต็มไปด้วยผีตาโขนหรือเปล่า ซันจิเหลือบมองซาสึเกะที่กำลังเดินจากไปอย่างเงียบๆด้วยสีหน้ากึ่งประทับใจและกึ่งรำคาญใจ ความวุ่นวายจบแล้ว แต่ฉันว่าการเดินทางของพวกเจ้านี่แหละที่ไม่มีวันจบสิ้น แสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องลงมายังผืนน้ำสีเขียวมรกตสะท้อนภาพความหวังใหม่ที่เกิดจากการผสมผสานกันของสองโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง